สวัสดีครับ อยากจะชวนมาสร้าง Surfskate กันนะครับ ก็คือ สำหรับคนที่อยากลองเล่น Surfskate แต่ว่าไม่ต้องจ่ายตังค์แพง 4-5 พันหรือเป็นหมื่นอะไรเงี้ย นี่ผมก็ซื้ออุปกรณ์มา แล้วก็คิดว่า ด้วย งบที่จำกัดเนี่ย เราก็สามารถทำของที่เล่นสนุกได้เนาะ สิ่งอุปกรณ์ที่จำเป็นเนี่ยก็คือต้องมี truck คือเซตนี้ ซื้อมาจาก Shopee 600 บาท แล้วก็มีล้ออันนี้ แต่นี้พอดีผมดันใส่ลูกปืนไปแล้ว จริงๆก็คือว่าไม่มีลูกปืนมาให้ ล้อ4ล้อเนี่ย200 บาท แล้วก็มีลูกปืนอีก8ลูก 100 บาท แล้วก็มี deck อันนี้ผมซื้อมาจาก Decathlon มันเป็นไซส์ 8.25 นะครับ 8.25 คือความกว้างของ deck เนี่ย แผ่นไม้เนี่ย ราคา 800 บาท ทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์ที่โชว์เนี่ย 1,700 บาท ผมคิดว่าในงบเนี่ย 1,700 บาทเนี่ยเราก็สามารถ สร้าง Surfskate ที่เราจะมาเล่นสนุกกันได้ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ โอเค เริ่มกันเลย ครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเรามาดู deck ก่อน คือ deck ตัวเนี้ยมันเป็น deck สเก็ตบอร์ด ที่ผมซื้อมาจาก Decathlon เมื่อกี้นะ ทีนี้ deck สเก็ตบอร์ดเนี่ยระยะรูของ truck เนี่ยมันแคบกว่า Surfskate คือผมก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ไปซื้อ Surfskate ของ Decathlon มาเหมือนกัน อันนี้คือ Surfskate ถ้ามาเทียบกันเนี่ยจะเห็นว่าไอ้รู truck เนี่ยมันจะ เราอาจจะใช้รูนอก แล้วเราก็เจาะรูเพิ่ม ที่ถัดไปอีกเนาะ อีกอย่างละรูเพื่อให้ระยะมันใกล้เคียงกับ Surfskate เข้าใจว่าถ้า track มันยิ่งกว้างขึ้นเนี่ยหน้ามันจะไวน้อยลง ครับ ทีนี้เราก็จะมาวัดแล้วเราก็จะเจาะ deck กันเลย ครับ ก็อันนี้ผมเอา truck ตัวข้างหลังเนี่ยเป็น template เนาะ ก็คือเล็งรูให้ตรง แล้วเราก็ mark ตำแหน่งรูใหม่เข้าไป ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ครับ จากนั้นเราก็ไปหาดอกสว่านมาเนาะ ก็คือไซส์เท่ากับรูเนี่ย test ว่าเสียบลงไปได้ หาก้อนไม้อันหนึ่งรองไว้ข้างล่างเนาะ แล้วก็เจาะลงไปเลย เจาะเสร็จแล้วเราก็ ขออนุญาตลองใส่ truck ก่อนนะครับ truck เนี่ย ถ้าเราดูจาก Surfskate จริงๆแล้วเนี่ย จะเห็นว่าจุดหมุนเนี่ยมันอยู่ข้างนอกเนาะ หันอยู่ด้านนอก สมมุติว่า ผมให้ด้านนี้เป็นด้านหลังบอร์ดก็คือเราจะหันจุดหมุนเนี่ยไว้ด้านนอก เราก็วาง แผ่นยางรอง สองชั้นขันเข้าไปน่าจะลักษณะประมาณนี้ อันนี้น็อตที่มันให้มากับ truck เนาะ ใส่เข้าไป รูที่ผมเจาะมันเล็กไปนิดนึงเดี๋ยวก็จะ เอาสว่านมาควง พอดีผมไม่มีดอกที่มันไซส์พอดีโอเค ใส่ได้แล้วก็ ลองดูครับ ยังไม่แน่ใจว่ารูไหนดีก็ขอลองใส่เป็น2รูนี้ก่อน ใส่ทรัคเข้าไป โอเค ประมาณนี้ จริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า นี่ก็ เป็น ไขควงที่เอาไว้ขันสเก็ตบอร์ดเนาะถ้าไม่มีก็ใช้ ประแจหกเหลี่ยมธรรมดาก็ได้ผมว่า โอเคเสร็จ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาด้านหน้า เหมือนเดิมครับเจาะ ผมเอาก้อนไม้นี้เนาะไว้ข้างล่าง เล็งดี ก็เจาะลงไปตรงๆเลย นี่นะครับ โอเคตอนนี้ก็ยังขันไม่แน่นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาปรับแต่งทีหลัง นี่เมื่อกี้ อุปกรณ์ที่ใช้จริงมันต้องมี spacer ตัวนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ spacer นี้4อันประมาณ 40 บาทจาก Shopee เหมือนกัน เรา วิธีการประกอบล้อเนี่ย เราก็ขันน็อตนี้ออกก่อน จะเห็นว่าใน truck เนี่ยครับมันจะมีบนแกนเนี่ยจะมีแหวนอยู่2อันเนาะแหวนอันนึงอยู่ด้านใน แล้วเราก็ใส่ล้อเข้าไป ใส่ spacer ใส่ล้อ ใส่ spacer แล้วเราก็ใส่ ลูกปืนเข้าไปด้านนอก ประมาณนี้นะครับ ก็ บางคนเขาก็ใช้เทคนิคนี้ก็คือ ใส่ลูกปืน แล้วก็ดันกับ truck เนี่ยนะครับให้ลูกปืนมันกดเข้าไป แล้วก็ แหวนที่เมื่อกี้เราถอดออกมาเนาะ แล้วก็ล็อกนัทใส่กลับเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าขันแน่นมากเนี่ยมันก็จะไปบีบแกนลูกปืนเนาะ อาจจะหมุนไม่ดี ลอง เดี๋ยวเราค่อยมาปรับดูตอนลองเล่น โอเคก็ทำเหมือนกันทั้ง4ล้อ ทดสอบความเรียบร้อยทีแล้วเดี๋ยวไปลองกัน เช็คน็อตเมื่อกี้ที่เรายังขันไม่แน่นครับก็อาจจะ ขันให้แน่นขึ้นอีกนิดนึง ถ้าไอ้นี่เข้าไม่ได้ ครับก็สำหรับคนที่ไม่ได้มี ประแจสำหรับไขสเก็ตบอร์ดโดยตรงนะผมว่าจริงๆแค่นี้ก็พอก็ ประแจธรรมดาเบอร์10ใช้ง่ายกว่าด้วย สำหรับคนที่คิดว่า deck 800 บาทมันแพงนี่ใช่ไหม ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นก็กะว่าจะเอาไม้อัดธรรมดาขนาด1เซน อันนี้ผมตัดมาตามแบบเซิร์ฟสเก็ตเนาะลองทำดูเท่ๆ อันนี้ไม้อัด1เซน ลองตัดดู แล้วก็ไปยืน นี่เลยครับพบว่า มันแตกง่ายมากคิดว่าน่าจะไปไม่รอด คิดเนื่องจากอะไรคิดว่าไอ้ไม้อัดธรรมดาเนี่ยมันมีแค่3 layer แต่ไม้อัดที่เขาใช้ทำพวกสเก็ตนะครับเห็นเขาจะโฆษณาว่ามันเป็น8 7 layer อันนั้นมันน่าจะทำให้ความแข็งแรงต่างกันครับก็ สรุปครับก็คือไปซื้อ deck ที่เขาใช้น่าจะดีกว่า ไอ้ truck ตัวเนี้ยครับ ผมเห็นเขาขายในเน็ตมีแบบว่าบางคนบอกว่าไปอัดจาระบีมาให้แล้วนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ จริงๆเราก็คือคุณก็สามารถทำเองได้ ขันตัวนี้ออกมา ขันตัวนี้ออกมานะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็น สปริงแล้วก็มี thrust bearing อยู่2ชุด ครับค่อยๆยกขึ้นมา ผมเข้าใจว่าส่วนที่มันจะดัง เอียดอาร์ต เนี่ยคืออันนี้จะมี thrust bearing อยู่ข้างในแล้วก็มี ส่วนที่สปริงเนี่ยใช้ สปริงเนี่ยมาเกี่ยวกับตัว truck คิดว่า ถ้าจะไม่ให้มีเสียงเนี่ยตามที่เขาทำกันก็คือเราจะอัดจาระบีนะครับ จาระบีคืออันนี้ก็ถ้าใครไม่มีก็ไปหาซื้อตามโฮมโปรได้หรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปประมาณ100อันนี้ผมเอามาใส่เข็มฉีดยาถ้าไม่มีเข็มฉีดยาอีกก็เอาไขควงครับปาดลงไปเลย ก็เนี่ยครับ ใส่จาระบีไว้แล้วก็ อันนี้ครับนี่คือ thrust bearing มันคือลูกปืนที่ออกแบบมาใช้ในการรับแรงในแนวแกนนะครับก็ ใส่จาระบีเข้าไปข้างในด้วยก็น่าจะดี ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปลองเล่นดูก่อนแล้วก็ มีปัญหา ค่อยมาซ่อมกันอีกทีนะครับก็ขันกลับเข้าไป